โอเคเฮ้ยหมูแมวส้มเฉยเฮ้ยออกคลิปได้หมูแมวส้มเฮ้ยไอ้เหี้ยได้จริง กูถาม เฮ้ย โอเคก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกผมโก้ GGNN Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาผสมหาหมูแมวส้มนะครับหมูแมวส้มนี่ทุกคนอาจจะงงว่าคืออะไรนะเป็นหมูที่มากับกิจกรรมใหม่ที่แบบว่าหมูแมวส้ม3ตัวแล้วจะได้หมูสฟิงค์นะครับ เราไปดูที่กิจกรรมเลยดีกว่าว่าจะได้ยังไงนะ ตอนนี้พี่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเอาอะไรดีนะแต่พี่แบบพอได้ไกด์มาแล้วว่าจะเอาอะไรผสมนะครับทุกคนกิจกรรมเข้ามาเลยกิจกรรม นี่อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ของเกมเขานะครับแล้วก็จะเป็นหมูแมวส้มก็จะอยู่ไหนนออยู่ไหนนอกิจกรรมนี่อ่ะนี่ตรงนี้ นี่ครับหมูแมวส้มที่เราจะหาคือนี่ตัวนี้นะ1 2 3ให้ได้3ตัวแล้วจะได้หมูสวิงเอาจริงนะเว้ยวันเดียวเนี่ยเอาให้ได้ตัวหนึ่ง3วันวันละตัวอย่างเงี้ยแล้วก็แรกเลยหมูสฟิงแต่หมูสฟิงพี่เห็นมาแล้วสวยจริงนะในแต่ละข้องแต่ละคนโคตรสวยแต่แบบอ่ะมาเลยดีกว่าไม่ต้องรีรอก่อนอื่นนะให้เบอร์เกอร์มันกินก่อนแล้วกัน พี่ได้ไกด์มาคือพี่จะเอาเป็นหมูพิกซี่นะครับแต่พ่อพี่ยังไม่มีพิกซี่นะ ก็จะเป็นหมูพิกซี่ เดี๋ยวซื้อพิกซี่ก่อนทุกคนไป พิกซี่1ตัวนะ แล้วก็เร่งโตมันเลยอย่างไวอย่างไวเลย พิกซี่เร่งโตอย่างไวนะจัดไป เร่งโต1ต้อง2ครั้งต้อง2ครั้งเอาจริงตอนนี้ข้อผมจะเต็มแล้วคือแบบว่าผสมตัวหนึ่งแล้วขายตัวหนึ่งอย่างนี้เลยนะถ้าเกิดไม่ได้แมวส้มก็คือไม่เอาคือนับว่าเป็นเกลือไปเลยโอเคปะ อ่ะเริ่มเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะซื้อนี่ก่อนแล้วกันเป็นยายีนนะผมวันนี้จะใช้ยีนนะแบบไม่มีแบบสายยาจกแล้วปกติไหม <laughs> ยาจกจัดนะใช้สายฟรีนะเงินเยอะอะไรเงี้ยเป็นล้าน10 ล้านแต่วันนี้คือแบบว่าใช้นี่พอ1 2 3 8 3 24โอเคผมมี300เพชรจัดไปแล้วผม ปังปังไป แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมมีอะไรบ้างตอนนี้ต้องไม่เข้าในกระเป๋าก่อนนะครับ ยายีน3อันยาหลอด3อันโอเคนั่นพอแล้วแล้วก็ส่วนเร่งข้อไปเร่งธรรมดาแล้วกันนะไม่ต้องเร่งแบบแพงหรอก ไงก็ได้เหมือนกันนะเอาง่าย ส่วน แม่พันธุ์พิกซี่นะส่วนพ่อพันธุ์เนี่ยผมจะเอาเป็น ยูนิคอร์นดีกว่ายูนิคอร์น ไป ผมที่ผมคิดไว้นะจะมียูนิคอร์นกับเย็นยาเยือกนะครับเพราะมีข้อเล็กผมก็ได้เย็นยาเยือกกับพิกซี่ผสมกัน แล้วก็เร่งไปเลยนะ ยีนแล้วหนึ่งยีนแล้ว ตื่นเต้นว่ะจริงๆผมไม่ค่อยได้ใช้ยีนแล้วก็จะเป็น ยาบำรุงครรภ์นะปึ้ง โอเคเสร็จ2อันละจากนั้นเลยแป๊บนึงดีกว่า พิธีกรรมเราต้องมีแบบนี้ให้เบอร์เกอร์กินแล้วก็อาบน้ำไปเราตัวแรกเราเฮงๆมันต้องได้แบบแมวส้มจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แบบผมอยากอัดคลิปแล้วแบบใช่แมวส้มจริงๆแล้วมันจะได้เท่ๆหล่อๆอะไรเงี้ยโอเคป่ะทุกคน เอาแล้วอาบน้ำทำสปาอะไรนะตีกอล์ฟมาเรียบร้อยเอ้ยไม่เกี่ยวนะครับผมไป ให้อาหารหมดแล้วอะไรหมดแล้วนะแล้วก็เข้ามานี่เมื่อกี้ผมหลอนนะแม่งอยู่ดีเข้ากระเป๋าเฉย เร่งไปแล้วผมเร่งโตไปเลยไม่ใช่เร่งโต เร่งข้อต่ำอ้าวไม่ใช่กดผิดเฮ้ยหลอนปะเนี่ยเฮ้ยน้องแป๊บนึงนะมีเร่งข้อแบบสูงปะ ไม่มีว่ะผมต้องไปซื้ออ่ะผมลืมซื้อนะ คลิปนี้นี่มันยาวเพราะอะไรอ่ะยาวเพราะผมกดผิดเนี่ยทุกคน มันจะหลุดนะ ฮัลโหล เร่งคลอดเร่งคลอดไป เสียงอะไรเข้าขอโทษเลยนะครับไม่รู้เสียงอะไรเมื่อกี้น่าจะบัก มาครับผมมาเลย ไป เร่งเลยแล้วกุน ไปเร่งตัวแล้วกดผิดหลายรอบเหลือเกินผมเล่นจริงมั้ยเนี่ยเกมนี้เนี่ย นึกว่าซื้อรหัสมานะเว้ยแม่งฮัลโหลเบิร์ม ไป ได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยให้อาหารก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันจะได้2ตัวได้ไงวะอ๋อได้2ตัวเพราะว่าผมมีนี่ โหได้หมูพิเศษนะแต่มันแบบ ไม่อยากได้ ขายแม่งเลยเจ้าหญิงอะไปไกลเลยน้อง แล้วก็อะไรเนี่ย หมู อะไรวะเมื่อกี้เหมือนได้หมูพิเศษมาตัวหนึ่งอะ โอเค เดี๋ยวผมหาย่อยหมูดีกว่าวะแม่ง หมูตัวนี้แล้วกันเพราะว่าหมูผมมันตันอะตอนเนี้ย เอาแม่พันธุ์มาย่อยนะแม่พันธุ์อะไรเอจินนี่ผมเนี่ยมันตันละ มันได้ล้านกว่า นี่ไม่ใช่คลิปหาตังค์อะไรเงี้ยคือแบบว่าจะนี่เป็นคลิปผสมนะครับผม เกมบั๊กหรือเปล่าครับเนี่ย ขออนุญาตรีเกมได้ไหมโอเคเกมมันไม่ได้บั๊กตกใจหมด เข้ามาที่เหมือนเดิมเหมือนเดิมมา แล้วก็แม่พันธุ์ เรายังไม่ท้อกับไอ้นี่ว่ะยูนิคอร์นว่ะผมว่ายูนิคอร์นยังได้อยู่ไปยูนิคอร์นต่ออีกทีนึง อันนี้กดไวๆนะไวๆเลยนะ เร่งทุกอย่างมีอยู่3หลอดคิดดูดิมันจะต้องได้บ้างเลยวะ บำรุงครรภ์แล้วหนึ่งอะ แล้ว ก็นี่ ขับยีน จากนั้นก็มา ที่หมูเลยอะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเมื่อกี้แบบทำพิธีกรรมเยอะแยะ เร่งข้อต่ำเลยแล้วกันนะครับผมไป แล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไป ได้ปะวะให้อาหารก่อนไม่รู้ว่าได้อะไรแต่มันต้องได้อะไม่รู้ได้อะไรเหมือนกัน หมีแพนด้าโอ้โหแล้วก็ได้นี่มาโอ้ไม่เอาขาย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  พ่อผมตันแล้วเนี่ย วันนี้จะเกลือหรือเปล่าวะผมว่า เดี๋ยวเอา3หลอดนี้ก่อนเอาให้รอดก่อนแล้วกัน รีกันเฮ้ยเกมค้างอะไรอะเฮ้ย โอ้โห เกมมันค้างนานเกินน้องเอ้ย ผมละลายตัวธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับผมแม่พันธุ์อะไรเงี้ย เพราะมันใกล้จะหมดอายุแล้วละลายไปเลย เกมได้500,000โอเคถือว่าใช้ได้นะแล้วก็มา24ตัวเดี๋ยวเกม คือแบบผมไม่ได้มาตามหาหมูพิเศษอะ <laughs> มันก็ดีใจนะมันได้หมูพิเศษแบบอมตะมาเต็มคอกแล้วแต่คือเราอะคือเราจุดมุ่งหมายอะเรามาหาไอ้นี่ไงหมูอะไรนะแมวส้ม แม่งไม่ได้เลยอะโอ้ ใครอยากได้หมูตัวนี้ฝากแชร์ฝากไลค์คลิปฝากกดติดตามนะเดี๋ยวผมจะแจกโอเคปะ แต่แจกไอ้พวกหมูพิเศษพวกเนี้ยผมพวกนี้ไม่ผมไม่ค่อยอยากได้หรอกผมอยากได้แค่พวกนี้อยากเก็บพวกนี้มากกว่านะโอเคปะ มันแบบคอลเลกชันอะไรเงี้ยเพื่อความสวยงามอะ <laughs> ไปต่อไปอีกทีนึงไป เดี๋ยวไปรีรอ เย็นเยือกไปเย็นเยือกไปผมว่าเย็นเยือกได้เพราะว่าผมเคยได้อยากเย็นเยือกไปแล้วตัวหนึ่งเว้ย มันต้องได้แล้วล่ะ ไปปรับยีนแล้วหนึ่ง ก็มานี้ ไม่ใช่ต้องใส่น้ำยาก่อนไม่ใช่นี้เลยถ้าเกิดเราไม่ใส่สองอันนี้ไม่ครบสูตรเทพเจ้านะเห็นปะ มาแล้วก็เล่นข้อต่ำหนึ่ง แล้วก็เล่นข้อต่ำอีกทีหนึ่งครับผม เล่นข้อต่ำปึ้ง เฮ้ยได้ไรไม่รู้ให้อาหารไว้ก่อนตอนนี้ตา25แล้วคือหมูตอนนี้หมูตาลายมากแล้วจริงๆนะ โอเคเฮ้ยหมูแมวส้มเฉยเฮ้ยออกคลิปหมูแมวส้มเฮ้ยไอ้เหี้ยได้จริง กูถาม เฮ้ย อันนี้ผมแบบอ่านแบบไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะไม่มาอีกแล้วคลิปแบบคลิปได้หมูอีกแล้วเว้ยแม่งเกินไปปะวะขาคลิปเลยอ่ะ โอ้ดวงดีจัดอ่ะสามตัวแค่ไหนน้ำยาแม่งได้หมูต้องให้อาหารกันไอ้เหี้ยกูโดนแก๊กไอ้สัตว์ กูแป๊บนึงเดี๋ยวโดนยิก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 แป๊บนึงแป๊บนึงรีบโหตกใจอ่ะ ผมนึกว่าคลิปจะยาวนะแม่งได้หมูแมวส้มเฉย วู้ very good very good จัดอ่ะเย็ดเคฮัลโหล motherfucker วู้ หมูแมวส้มเฉยเหมือนกันนะขอแอคหน่อยนะครับผม เฮ้ย ใส่มา แบบโคตรเท่อะไรเงี้ย คือแบบเพิ่งผสมอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเว้ยแม่งโหขออีกสองตัวนะผมเราจะตามล่าไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมเนี่ย จะตามล่าให้มันได้แล้วผมถ้าได้หมูสฟิงค์มาผมจะมารีวิวนะ คลิปนี้ก็จบแล้วล่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม ไป